วันนี้จะมารีวิวปลาคือ fish fish
อ๋อปลาคือ fish อ่ะคำอื่นอีกครับ
Dog
dog คือหมา
อืม
ต่อไป
หมา
แมว
แมวคือ cat
อื
cat
ม
คือแมว คือแมว
หมา
แล้วก็ horse คือ horse คือ
หมา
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 มาโอเค
แล้วก็
คำต่อไป
ปลาไหล
eel
อิ่วโอ้โห
แปลว่าปลาไหล ปลาไหล
ปลาปลา
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปนะนะบ๊าย
โอ้ยหมดแล้วเหรอเดี๋ยว
บ๊ายบาย
<laughs> ทำไมน้อยจัง
อย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบา
บายบาย
ย
อ๋อใช่ปลาชัง
ลืมไปเลยแมกกาโลดอน
อ๋อ
แมกกาโลดอน
แมคโดนัลด์เป็นยังไง
แล้วตัวที่อยู่มาก่อนเมกาโลดอนนี้ชื่ออะไรอีก
โมซาซอรัส
อ๋อ
เป็นยุค เป็นยุค
ยุคอะ
ไดโนเสาร์
อ๋อ
อยู่ก่อนแมกกาโลดอน แล้วก็มีสัตว์ที่อยู่ก่อน ไดโนเสาร์อีก
ก็คือ
เฮลิโคไพออนเป็นฉลาม ปากเลื่อย
อ๋อ
ใคร ใครไม่ ใครไม่เคยดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ จะได้ให้เห็นหน้าตาว่ามันโหดแค่ไหน
อ๋อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย
บายบา
บ๊ายบาย
ย
ตอนนี้
ปลา
พาทุกคนมาดูปลาครับอ้วนมาก แล้วก็
มีเยอะไหมมีกี่ตัวได้
เยอะมาก
หืม
อ้วนๆทั้งนั้นแล้วบางตัวผอม
อ๋อ
ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะ
ค่ะ
บ๊ายบาย